อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มฮอตนะครับแบมแบมกันต์พิมุกต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพลาเพลงใหม่ล่าสุดของตัวเองที่เป็น
ยอด เออ ครับ
Original Soundtrack ด้วยนะครับ ติดชาร์ต iTunes ทั่วโลกเลยครับ
ครับ
ปังแบบไม่รู้จบจริงๆนะฮะ มีรายงานว่าเพลง Melting นะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานประกอบซีรีส์ Business Proposal สนุกมากนะเรื่องนี้
ครับ
รวมทั้งเป็นผลงานการร้องเพลง Soundtrack ประกอบซีรีส์เกาหลีนะฮะ แบบโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเขาหลังจากที่เดบิวต์มา แปด ปีด้วยกันของแบมแบมครับ ล่าสุดนะฮะต้องบอกอาละวาดครองเทรนด์ไปทั่วโลก ครองชาร์ตไปทั่วโลกเลยนะฮะใน iTunes เพียงไม่นานหลังจากที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยผลงานเพลงนี้ครับ สามารถคว้าอันดับหนึ่งจากชาร์ต iTunes ได้นะฮะทั้งในฟินแลนด์ บราซิล โคลัมเบีย คอสตาริกา ฟิจิ อิสราเอล ฟิลิปปินส์ แล้วก็ไทย และก็อีกหลายชาติเลย นอกจากนี้ก็ยังติด สิบ อันดับแรกในชาร์ต iTunes นะครับที่บัลแกเรีย กรีซ เอสโตเนีย สหรัฐอเมริกาอาหรับเอมิเรตส์นะครับไม่รวมที่เปิดตัวติดชาร์ต Worldwide iTunes Album ในอันดับที่ สี่สิบสอง ด้วย โดยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถ้าใครยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูสนุกมากคืนนี้อีกตอนหนึ่ง
ครับ ครับ
Business Proposal นะครับ นัดบอร์ดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน คือเป็นการเล่าเรื่องราวแหละของสาวพนักงานออฟฟิศที่ไปนัดบอร์ดแทนเพื่อน คือที่เกาหลีเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมาก แต่ว่าหนุ่มคู่เดทเนี่ยดันเป็นประธานบริษัทที่เธอทำงานอยู่
เออ
แล้วเขาเนี่ยก็ยังตกลงปรงใจแต่งงานกับเธอด้วยซึ่งเป็นคู่เดทตัวปลอมครับ
เออ ครับ
เรื่องนี้นำแสดงโดยอันฮโยซอฟนะครับ แล้วก็คิมเซจองกำลังทำกำลังทำเรตติ้งที่สวยเลยนะ ตอนนี้ตอนที่ สี่ ละ ก็เรตติ้งเกือบ สอง หลักแล้วนะฮะ ก็ลงจอทุกวันจันทร์ คืนนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็วันอังคาร สอง ทุ่มทาง เอส บี เอส นะครับ แล้วก็ทางสตรีมมิ่งในเมืองไทยก็มีเหมือนกันครับ
อืม
ไปลองดูได้นางเอกน่ารัก
ครับ
แล้วก็พระเอกตัวตัวตัวร้ายเนี่ยในเรื่อง
อืม
Snowdrop ก็เล่นเป็นเพื่อนพระเอกด้วยนะครับ
นะครับเออจริงๆอ่ะคนคนไทยที่ไปดังที่ที่เกาหลีอ่ะ อยากให้ไปดูคลิปของป๋าเต็ดที่เอานิชคุณมาสัมภาษณ์เออลองไปดูดีมากเลยลองเข้าไป
ล่าสุดล่าสุด ครับครับ
search นะป๋าเต็ด talk นิชคุณน่าสนใจมาก